คนที่ไม่เชื่อไม่มีนะครับมีนะครับเออคนที่ไม่เชื่อถามว่ามีไหมไม่มี แต่เชื่อว่านะครับมันเป็นนิทานนะครับมันเป็นนิทานหรือเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่แต่ก่อนแต่หลังมานะครับนะควายนะครับบางระจันนะครับมีครับนะเออแต่ควายบางระจันไม่มีนะครับนะไปกราบควายที่สิงห์บุรีดีกว่านะครับมีแผ่นดินนี้นะครับอยู่ได้ก็เพราะควายอนุสาวรีย์นะครับนะเออนะครับทางบางระจันเนี่ยนะเขาสร้างควายไว้เป็นอนุสาวรีย์แล้วก็นายจันขี่ควายนะครับมันไม่มีม้าไปสู้กับเขาอะนะครับเปิดนายจันเขารักควายเลี้ยงควายจนอ้วนตัวใหญ่เห็นไหมล่ะ นะครับควายนี่นะครับเห็นไหมล่ะมันเลี้ยงมันไม่กลัวนะครับควายมันไม่รู้สึกกลัวใดๆทั้งสิ้นนะครับเห็นไหมล่ะเออควายไม่ไม่รู้สึกกลัวนะครับเห็นไหมควายมันตกมันน่ะนะครับเออนะครับนะครับเอาควายในไปฟันครับนะสู้นะครับขี่ควายเข้าฝูงคนน่ะ นะครับเออควายมันก็ไม่กลัวนะครับเห็นไหม เออ นะครับพญานาคเป็นเรื่องเล่านะครับประเพณีของโบราณนะครับแต่ควายเป็นเรื่องจริงนะครับนะควายม้าเนี่ยเห็นไหมล่ะ นะครับเชื่อได้แต่อยากงมงายนะครับถูกต้องนะครับอยากงมงายอยากขั้นไปถึงว่าต้องบริจาคนะครับอยากถึงขั้นว่าต้องไปขอเลขอะไรอย่างนี้ นะครับอยากขึ้นขืนว่าไปขอเลขนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับไม่ต้องไปขอเลขนะครับแล้วแล้วยิงยิงหวยนะครับทุกวันเนี่ยนะครับถ้าหวยลาวออกอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมล่ะหวยลาวแม่งบางทีออกทุกวันหวยเวียดนามเนี่ยออกทุกวันนะครับแล้วคนติดชายแดนในละแวกนั้นน่ะเห็นไหมล่ะเอ่อพ่อปู่พญานาคแม่ปู่พญานาคนะครับเห็นไหมล่ะนะครับคนเขาไม่ต้องไปไหนมาไหนอ่ะนะครับมาถามแม่งทุกวันนะครับเห็นไหมนะครับมาถามแม่งทุกวันนะครับถูกมั่งไม่ถูกมั่งนะครับเห็นไหมล่ะมันมันก็ตอบไปเรื่อยเปื่อยแม่งมันออกถามทุกมันออกทุกวันน่ะนะครับงวดไหนถูกก็ตอบถูกมันก็ดีใจเห็นไหมล่ะนะครับมันก็ไม่ได้ถูกทุกงวดนี่ เห็นไหมมันไม่ถูกหรอกนะครับมันไม่เหมือนหวยไทยนะครับหวยไทยนานๆทีนะครับแม่งนั่งหวยทุกวันนะมึงจะรู้ได้ไงหวยตัวเลขทุกวันพญานาครู้จักตัวเลขหรือไปเรียนหนังสือมาจากไหนเนาะนะครับนะเออนะครับรู้บางคนก็งงนะครับนาคมันเป็นสัตว์โบราณดึกดำบรรพ์แล้วนะครับเนาะจะเอาตัวเลขที่ไหนมานะครับมันไม่รู้จักตัวเลขตัวเลขในเพิ่งจะมามีเอายุคสมัยอ่านะครับพวกนี้มันแถไปได้นะครับแถไปได้นะครับเหมือนภาษาเทพของเขาเนี่ย อ่า这个这个ตานี่กันก็ตลกกันเลยนี่ อ่าชุดนี้ แต่ก็จะพาอยู่กับเขียวหมาก ไป อ่าช่วยเดี๋ยวว่าจูชี้กับพระพุทธกับโอ้นี่ก็เพียงไปเท่านั้นอ๋อที่ว่านี่ก็นี่บอกว่า เพื่อเดี๋ยวว่านะครับเออนะครับเป็นภาษาเทพของเขากำลังคุยกันนะครับเออแล้วก็คนเจ้าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเอามาแปลให้ฟังนะครับเห็นไหมนะครับเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อก่อนใครนะนะครับนะที่สวยนะครับสวยนะ นางสวยนะเมื่อก่อนดังมากนะครับนะนะครับเออภาษาเทพนะครับมีรายการทีวีอะไรเอามันออกมาลงนะครับเห็นไหมล่ะนะครับเออมาออกมาลงก็หลอกคนได้เงินหลอกคนหลอกเงินคนได้ไปเยอะนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาสั่งเลิกไปแล้วนะสั่งห้ามไปแล้วนะครับมันเป็นการหลอกลวงนะครับเราโดนสั่งห้ามไปแล้วนะครับเนาะนะครับผู้หญิงคนนั้นนะที่ว่าภาษาเทพนะนะครับไอ้มุทีก็เหมือนกันไอ้มุทีเมื่อก่อนภาษาเทพ นะครับไอ้มุทีนะครับเห็นไหมไอ้มุทีมันที่มันแต่งตัวเป็นฤาษีอ่ะ นะครับมันก็โดนไปแล้วนะโดนสั่งห้ามไปแล้วนะครับถ้ามันโดนอีกมันติดคุกแน่นะครับถ้ามันทำอีกนะนะครับโดนสั่งห้ามไปไปหลอกลวงนะครับเห็นไหมหลอกลวงประชาชน นะครับ มุทีก็โดนไปแล้วแต่งตัวเป็นฤาษีเคี้ยวหมากเห็นไหมใส่อันนี้นะเห็นไหมเมื่อก่อนมุทีดังนะนะครับเรื่องหลอกลวงชาวบ้านเขานี่นะ นะครับเรื่องนี้ดังมากนะครับเห็นไหมเออแต่เป็นแต่งตัวเป็นฤาษีอ่ะ นะครับเออนักวันสู้จำเลยไม่ได้นะครับจำเลยมันรู้หมดนะครับฤาษีนะครับมันไม่เอานะครับมันต้องควบคุมนาคนะครับเห็นไหมล่ะเพราะคนอีสานเชื่อถือเรื่องนาคนะครับมันก็ไปปรึกษามันรู้มันรู้มันเห็นกับจารย์ดันพระอินทร์น่ะ นะครับมันรู้มันไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นกันนะครับเออมันต้องไปหากินนะครับมันไม่คุยเรื่องอะไรคุยแต่เรื่องนาคนะครับเพราะคนอีสานเชื่อเรื่องนาค นะครับเออมากกว่าเชื่อเรื่องพระพุทธเจ้า นะครับคนอีสานนี่นะ นะครับเออ นะครับคนอีสานนี่เชื่อเรื่องนาคมากกว่าเรื่องพระพุทธเจ้า นะครับมันปรึกษากันแล้วมันก็สร้างนะครับทุกวันนี่กระเจิมเลยไปไหนมาไหนมันก็ต้องพกนาคไปด้วยนะ นะต้องพกนาคไปด้วย นะครับไปไหนมาไหนไปอยู่ที่ไหนนะก็เพราะมันหลอกคนง่าย นะครับนาคนี่หลอกคนอีสานได้ง่ายนะครับเห็นไหม นะครับต่อจะตัด นะครับเนนะครับตัดเป็นยี่สิบท่อนนะครับคนอีสานเขาก็นับถือนะครับเออเขาก็นับถือเพราะว่าเขาเห็นนาคแล้ว